เรือเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงานนะครับ และคณะเดินทางตรวจราชการที่จังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรี จุดหมายแรกนะครับ เดินทางไปที่โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาประแสอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง รับฟังบรรยายสรุปจากผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ถึงการดำเนินการตามมาตรการการเตรียมรับมือในฤดูฝนในพื้นที่ภาคตะวันออก และภาพรวมการจัดการน้ำสนับสนุนโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก จากนั้นช่วงบ่ายนะครับ ทางด้านของ เรือเอกธรรมนัสนะครับ พร้อมคณะเดินทางมาที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬาตำบลห้วยใหญ่ แล้วก็เดินทางไปที่ศาลาอเนกประสงค์หนองผักกูด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลห้วยใหญ่ และเดินทางต่อไปที่ศาลาอเนกประสงค์ หมู่บ้านโรงน้ำตาล จากนั้นนะครับก็เดินทางมาที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมบ้านแชกแง้ว เพื่อมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่ละ ห้าสิบ รายนะครับ รวมเป็น สองร้อย ราย เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้าน โดยได้มีการมอบนโยบายว่าด้วยการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ต้องเดินหน้าต่อไปตามเป้าหมาย โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออก ซึ่งมีแผนเติบโตทางเศรษฐกิจหลายมิติ ดังนั้นพื้นที่จึงต้องทำแผนรองรับให้ครอบคลุม ไม่มีผลกระทบ จากภาวะภัยแล้งหรือน้ำท่วม ทั้งนี้นะครับ เพื่อให้ภาคตะวันออกมีความมั่นคงเรื่องน้ำ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หารือและกำหนดแนวทางร่วมกันถึงความเป็นไปได้ ในการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่ รวมถึงแหล่งที่มีการดำเนินงานนะครับ ต้นทุนในการพัฒนาระบบโครงข่ายน้ำดังกล่าวเป็นรูปธรรมโดยเร็วสำหรับนิคมอุตสาหกรรมจะต้องจัดหาแหล่งน้ำสำรองของตนเอง พร้อมทั้งสนับสนุนให้กับภาคเอกชนนะครับ โดยนำต้นทุนจัดทำระบบเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นน้ำจืด ซึ่งต้องดำเนินการอย่างประหยัดและให้คุ้มค่ามากที่สุด ทั้งนี้จากการลงพื้นที่ห้วยใหญ่นะครับ ก็มีการพบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวเกษตรกร และชาวบ้านในพื้นที่ ส่วนใหญ่นะครับก็ทราบถึงรูปแบบในการพัฒนาพื้นที่นะครับ เพื่อต้อนรับ อี ซี นะครับ และชาวบ้านจะต้องมีการได้รับการเยียวยาอย่างสูงสุดครับ